พสกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกันอย่างเนืองแน่น ด้วยวันนี้เป็นวันคล้ายวันราชาภิเษกสมรสครบ หกสิบห้า ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครจึงเนืองแน่นไปด้วยพสกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าไปลงนามถวายพระพรขอทั้งสองพระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานพร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีอาทิคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เข้าอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยรุ่นที่สามคณะนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกนายสมพรเทพสิทธาพร้อมคณะกรรมการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิหม่อมงามจิตบุรฉัตรสมาคมภริยาทหารเรือ นางลัคนาณวิโรจน์รองประธานกรรมการบริหารอาวุโสบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดพร้อมคณะผู้บริหารคณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบแปด พลเอกนพดลฟักอังกูลเจ้ากรมเสมียนตราสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมข้าราชการกรมเสมียนตราคณะครูโรงเรียนวัดสิงห์อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่หนึ่งกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์คณะสามเณรเนกขัมมนารีภาคฤดูร้อนวัดป่าดาราภิรมย์จังหวัดเชียงใหม่สำนักงานเขตบางขุนเทียนกองทหารพลาธิการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นักเรียนการแสดงเพื่อโครงการเฉลิมพระเกียรติสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยข้าราชการทหารกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์คณะพระภิกษุพร้อมสามเณรภาคฤดูร้อนวัดศรีบุญเรืองพระภิกษุสามเณรโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรศีลจารินีภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวัดดอนขมิ้นอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี